ฮัลโหลเย่สวัสดีครับทุกคนชาว gamer อยู่กับผมนะครับและนี่คือรายการ LGG Legendsgamer ซึ่งวันนี้ผมก็จะไม่ได้มา Survival ครับแต่วันนี้ผมจะมา fight บอสนะครับซึ่งบอสตัวนี้มันชื่อว่ากิลตันนะครับ รอบหนึ่งครับคุณก็จะต้องเดินไปด้านขวา คนใหญ่มันจะอยู่ด้านขวานะครับ คุณเดินไปครับด้านขวา ถ้าอยากเจอเร็วคุณถ้าคุณอยากเจอเร็วคุณก็ต้องตั้งไว้แบบตั้ง world มันแบบ small ครับ มันจะได้เร็ว ซึ่งอันนี้ผมก็ตั้งไว้แบบ small เพราะ world นี้สร้างมาเพื่ออย่างนี้โดยเฉพาะเลย อาจจะเอาจะสลามเบะสลามม่วง ซึ่งบอสนี้มันก็ไม่ได้สู้ยากอะไรเลยแป๊บหนึ่งเตรียม HP กัน มันจะสองมุมมี3อันเลย ข้างล่างแล้วมีไข่ปลาร้าอยู่ เพราะอันนี้มันแค่ระดับหนึ่งครับ มันต้องฆ่ามือก่อนครับเอ้ยเดี๋ยวผมสอนวิธีฆ่ามาเลยตอนนั้นเลย jungle บอกว่าคนที่มีตัวอะไรโผล่ใน jungle นะ ขึ้น จุ่มน้ำนิดนึงก็ขึ้นจุ่มน้ำ จุ่มน้ำก็ขึ้น อะไรเงี้ยตรงนี้แทงสักรอบหนึ่ง จุ่มน้ำก็ขึ้นจุ่มจิ้มจุ่ม จิ้มจุ่มขึ้นเอาไม่ขึ้น กล่อง เจอกล่องไม่ได้ บูบเลง ทิ้งไปยานี่ กิน นั่งมัน ไปเลยก่อนดีกว่า โอ้ยไม่ถึงวะไม่หัดตั้งเป็นสมอเนี่ย โอ้ย บอกก่อนดิ เจอวะ แม่งเพลวอะ มันอยู่ด้านซ้ายครับตอนนี้ แบบนี้มันจะอยู่ด้านซ้าย แบบอื่นแต่ส่วนใหญ่อยู่ด้านขวาแต่แบบที่ผมเล่นนี้อยู่ด้านซ้ายเพราะด้านขวาสุดแมปแล้วไม่เจออะไร ไปเลย ไป ด้านซ้ายเอ้ยด้านซ้ายด้านขวาวะ ด้านซ้ายด้านขวา ด้านซ้ายเลยเราต้องไปด้านซ้าย นิดหนึ่งก็มีเนาะ ตัวอะไรวะ โอ้มาแล้วอันใหญ่ครับ ผมไม่ใหญ่ก็นิดนึงเหมือนเดิม ไปเลยไป อ๋อแย่ มันไปเขตนี้ครับ มึงหลบ ตัวนี้ไม่ต้องกลัวเลยเพราะมันตบเราไม่ได้นี่ไม่ใช่ดิมันยิงปืนไม่ได้มันไม่ใช่ corruptor มันเป็น ยายกับ corruptor ซึ่งชื่ออะไรผมก็ไม่รู้ครับจำชื่อไม่ได้ โอเค มึงต่อ มันชื่ออะไร ไป รัน รันออกมาแล้วเปลี่ยนไบโอม แม่งตายเอาแม่งเป็นสลามหรือว่าแม่งนึกว่าเป็นอย่างอื่น นี่ครับเราก็จะเจอไอ้กับลุงแก่คนนี้ครับ ซึ่งบอทนี้ครับเราก็จะเรียกได้เฉพาะตอนกลางวันนะครับตอนกลางคืนเราจะไม่สามารถเรียกได้นะครับ เอ้ยเรียกได้เฉพาะตอนกลางคืนกลางวันเรียกไม่ได้ แม่งมึน นี่กระต่ายไหม กระต่ายกระต่ายเฮ้ยลุงจะไปหากระต่ายทำไมลุงอ่ะเคยเข้ามาแล้วนะ2 รอบ เฮ้ยลุงอย่าลงลุงโอ้ลุงกับอย่าลงแล้ว ทำไมใกล้ปังหน่อย หนึ่งแป๊บหนึ่งเสียบหูฟังก่อน เสียบหูฟังหูฟัง โอเค เฮ้ยลุงทำอะไรกับกระต่ายอะลุงลุงข้างหลังกระต่ายด้วย อะ ลุงเอากระต่ายหนีกระต่ายไม่ยอม ไอ้ข้างล่างข้างล่างข้างล่างมีของ โอ้ยลุงขอบใจลุง ลุงพาผมหาของเหรอ ลุงนี่เป็นคนดีนะ ไม่ค่อยคนเลวอย่างที่เราคิด ยาอะไร เอาตัวเรืองแสง เห็นพี่101ถ่ายไว้ เมื่อไหร่จะเป็นคำวะ กระต่ายโดดขึ้นมา โดดมาสิ กระต่ายโดดมาสิโดดมาสิกระต่าย กระต่ายโดนเองนะฉันไม่ได้ทำเอ๊ะโชว์ลูเคน โชว์ลูเคนโชว์ลูเคนไหน นี่โชว์ลูเคนอยู่ไหนวะโชว์ลูเคนน่ะ โชว์ลูเคนอ๋อนี่ไงโชว์ลูเคน เอ้ยมันเปลี่ยนไม่ได้วะ เอ้ยมึงอย่าค้าง มันเปลี่ยนอะไรไม่ได้วะกด E เก็บของ เปลี่ยนได้สิ ลุง ลุง ลุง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  โชว์ลูเคนโชว์ลูเคน โชว์ลูเคน รีอดรีสีขึ้นแล้วก็ตาย พลังแห่งพินเจ้า พลังแห่งพิน เด้งด้วย ขึ้นอยู่บนแท่งหนังสือ เอ้ยอย่าเข้าไปข้างในครับเพราะเข้าไปข้างในแล้วเราก็จะเจอการเดียนนะครับซึ่งตบเราครั้งเดียวก็ตายแล้วไม่ว่าจะเลือดเท่าไหร่ครับไม่ว่าจะเลือด1หรือ1,000เอ้ยไม่ว่าจะเลือด1หรือ400ครับมันก็ตายครับเพราะมันตบเขาตั้ง1,000ครับ อาจจะมืดค่ำวะตอนรอแม่งสำรวจแถวนี้ดีกว่า จ๋าแปะ ตอนรอลุงอยู่นั่นนะไปนะ ผมจะลองเดินแถวทะเลทรายเล่นดู ไม่มีอะไรไป โอ้ย กาย ขึ้นนี่อย่า ที่300องศาสวัสดีครับ ตรงไหนลุงอยู่ที่เดิมบอ มีทรายไหมมันมีทรายใช่อีก ตัวเรืองแสง อย่าโดด อย่า ยิงดาวมีใช้เลยดาวไปขายหมด แล้วซึ่งกระสุนนี้ผมใช้กระสุนเลยครับผมใช้กระสุน crystal bullet นี่ครับ อะไรมึง อะไร อะไรอะไรผมใช้กระสุน crystal bullet กระสุนนี้ทำได้จากคริสตัลนะครับ อ๋อ ไม่รอด ฮัลโหลเอ้ยฮัลโหล อะไรของเรายังมีหายปลาร้า ความสะอาดหน่อยความสะอาด ทำความลุกซะหน่อย ทานตะวัน เมื่อไหร่จะมืดวะ ไอ้สลามสลามสลามฮัลโหล ซึ่งบอทตัวนี้ผมจะลองใช้พินฆ่ามันดู พินบัลลังพิน แล้วได้กับพินใช้พอมาน้ำหมดแล้วก็ต้องเปลี่ยนไปใช้กระสุน ซึ่งกระสุนเราก็เปลืองมากถ้าบ้านเรามีปืนเลเซอร์อยู่นะ หายไปไหนวะปืนเลเซอร์ ง่าย damage ติดเอือติดคิดหนึ่งไม่เอา โอเค เอานี่มาเล่นมั่งดีกว่า ขังลุงขังลุงขังลุง ขังลุงเอากำ ผมจะขังลุงนะครับ โอ้โหขังลุงลุงขึ้นไม่ได้สิ ลุงขึ้นไม่ได้เอ้ยข้างล่างมีอะไรวะ อ๋อ ขังลุง ขังลุง ลุง ลุงเหรอ ลุงเหรอลุงเหรอลุงหอคงลุงเหรอ ต่อบล็อกครับ โอ้โห เล่นอะไรวะ ก็รอมานารีเจน เออเออ เออ ครั้งเดียวจอด ลุงเราจะได้ไฟแล้วนะลุงไม่กล่าวเสียงสั่งเสียอะไรมั่งเลยเหรอ โอ้ลุงคิดว่าลุงต้องชนะสินะ ขังลุงแล้ว เอ้ยมือเอา มันจะเท่าไหร่วะเนี่ย เอ้ยกำ เออหลับ ได้มานาด้วย ข้างหลังมีอะไรบ้างไหมอ๋อมีหินนั่นอยู่ อ๋อทางยาว เออโลลุงมันลุงไม่โดดขึ้นมาอย่างงี้คุณโดดลุงโดดขึ้นมาสิปุ๊บแล้วคุณโดดขึ้นมาอย่างงี้เอ้ย โดดแล้วคุณบอกคุณบอกนี้แล้วคุณโดดตรงนี้แค่นี้ลุงขึ้นมาได้เลยทำไมลุงไม่ขึ้นมาหรือว่าลุงโง่เกินเหตุอะ แทง แทง แทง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  เอ้ยแม่งเอาอะไรมาเล่นหน่อยวะ เอานี่มาเล่นดีกว่า ดูนะลุงผมใช้พลังได้ลุงดู ผมจะขังลุง ตรงนี้เอามาตรงนี้ ตรงนี้ ตรงเดี๋ยวลุงออกไม่ได้ เดี๋ยวคุยกับลุงไม่ได้เอาลุงเอาออกไปก่อน นี่ใครเล่นอ๋อพี่เขาเล่นคิวโดนคิว เฮ้ยมีอะไรนกนกนกโยนเออโยนโยน เฮ้ยกำ เฮ้ย เออติดแม่นมากครับ เออมันแม่นครับตอนนี้ครับ โยนไปก็เออแม่นเหมือนกันครับ เออฮือแม่งนั่นอะไรวะเออแม่งหนุกแม่งหนุกแม่งหนุก เอากำ อือหือ เอาขอยืมลุงดินลุงหน่อยนะ โยน โห โยน โยนติด เอา อันนั้นขึ้นแล้วลงมาอันนึงปกติของกันนะลุง ลงมา ไป ลุงขึ้นมาลุงขึ้นมาแล้วมันก็เป็น skeleton อย่างนี้นะครับเราต้องจัดการแขนมันก่อน ต้องจัดแขนมันก่อน โอ้ยลงก่อน ลุงเนาะลุงก็เป็นได้ตลอดเลยเนาะ ลุงอย่า spin ลุง spin เนาะ ซึ่งเรื่องมันก็มีทั้งหมด 4,000 นะครับ ตบ ตบ ติดขี้ติดขี้ ติดขี้ ติดขี้ ลงแป๊บนะลุงเดี๋ยวผมขึ้นไปหาลุงอ่ะ ลุงสปินอีกแล้ว แป๊บนึงครับหรือว่าคุณทำงานเพื่อคุณเพื่อนหลายคนคุณก็ยิงหัวมาเลยครับแต่ใครที่มีเล่นแค่คนเดียวคุณก็ฆ่าแขนมันก่อนนะครับ ฆ่าแขนมันก่อน หรือว่าคุณมีของเทพแล้วคุณก็ตบหัวมันเลยเช่นผมครับของแม่งเทพแล้ว ตบหัวเลย ตบหัวเลยตบหัวตบหัวตบหัวเอ้ยมึงอย่า ต้องจบยังสวยจบยังสวยต้องจบด้วยนี่ยังสวย ยังสวยวะ มันก็ตายครับซึ่งของที่ drop มันก็ drop แค่ เงินหัวใจแล้วก็ยาฮิวนะครับ เสร็จแล้วเราก็สามารถเข้าไปในได้เลยอุ้ยกำ ก็เดี๋ยวผมจะแถมให้อีกบอสหนึ่งครับ ในการผมขอเข้าเซิร์ฟออนไลน์กัน ซึ่งบอสนี้นะครับคุณก็ต้อง ลงนรกครับ คุณต้องไปที่นรกนะครับ คุณต้องลงนรกก่อนครับ ผมก็จะไปลงนรกครับไปลงนรกเถอะที่รักฉันจะลงโทษเธอ ไปลงเตียงนอนซะเถอะที่รักฉันจะเจียมเยือบเธอทุย ซึ่งบอสนี้ครับ มันก็เป็นบอสที่ถือว่าแล้วแต่คนนะผมว่าวันนี้มันถือว่า ฆ่ายากอยู่อะ สำหรับผมนะถือว่าฆ่ายากอยู่ แต่ตอนนี้มันก็ฆ่าง่ายแล้วเพราะเนื่องจากของเทพเอ้ยของ เอาดินมาเป็นเพื่อนเอา อะไร อะไรวะตายไปดีวะ ตายไปดีวะ ลุย แทงแม่งแทงแม่งแทงแม่งตายแม่งดับโซฟไนท์ให้ด้วย คิตตัน เออ skeleton ตายตบขาไก่ด้วย บอสนี้มันเป็นบอสที่แบบว่าถ้าเกิดฆ่าแล้วใช่ไหมครับ แผ่นดินเราจะพลิกแผ่นดินเลย มันจะมีสิ่งที่เข้ามาใหม่ก็คือ biome ใหม่ แล้วก็ monster ใหม่ แล้วก็วันใหม่ มันคือวัน Blood Moon นั่นเอง ซึ่ง Blood Moon ก็คือเป็นพระจันทร์เต็มดวงสีแล้วก็สีแดงนะครับ มันจะมี monster มาเต็มเลยทั้งหมาป่าทั้ง monster ปกติแล้วก็ monster ของในที่เราฆ่าได้ มันก็จะมาเยอะเลย เฮ้ยเสียงอะไรวะ โอ้ยเสียงนั่นมั้ง เสียงเนี่ย อะไรจะตายวะ ตายไปดิตายไปตายไป เออ ตายไปแล้วหนึ่งครับเอาแม่งยังไม่ตาย อ่าฮะ ลงมา ต้องลงมา ขึ้นไป ขึ้นไป เอ้ย drop soul ด้วย แม่งลงมาเลยดีกว่า แม่งเดี๋ยวแม่งเสียเวลา อุ้ย เกือบ อุ้ย เกือบ เอาก็ลงมาข้างล่าง เราต้องไปที่นรกครับนรกหน่อยมันจะถึงวะ อุ้ยอุ้ยเกือบดีเลยเนี่ย มันดุ้งเลยเมื่อกี้ ข้างล่างให้ข้างล่างคิดตันเยอะว่ะ ตายดิ ตายตายตายดิตายดิตายดิ ไอ้บอสนี้ครับ มันไม่ใช่ว่าเข้านรกปุ๊บแล้วมันจะมาเลยครับ บอสนี้เราต้องหาเครื่องบูชายัญนะครับ ในการเราต้องหา demon นะครับ หา demon ให้มันถือนะครับ demon มันถืออะไร ตุ๊กตา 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 นี่มันถือตุ๊กตา ตุ๊กตาหน้าที่เป็นมันเป็นหน้าของนั่นน่ะ หน้า NPC ตัวไกด์อะ เราต้องมาหา ขึ้นมา ตาย ไปต่อครับ หาก่อน ทางเข้า ทางออก ข้างล่าง อ๋อ เปิดไปแล้ว เอ้ย เมื่อกี้ได้ยินเสียง อ๋อ นี่ นี่ค่ะข้างล่างมี demon ไหม demon ไม่มีเหรอ โอ้ วูดูเอ้ยต้องหาวูดู ต้องหาหมอดู ทุย เดิน ขึ้นบน ไปไม่ได้หรอไงวะ เออ ไปน่าจะไปไม่ได้มั้ง โอ้ตอนนั้นเราต้องการ Soul of เอ้ย เราต้องการนั่นเปล่า Hellstone Hellstone หลับ เมื่อไหร่จะเจอ demon ที่ถือฮูดู ไว้วะเนี่ย เมื่อไหร่เจอ demon ที่ถือหมอดูไว้วะ demon ที่ถือหมอดูอ๋อ demon นี่คือหน้าตาของ demon นะครับ เฮ้ยมันจะไปไหน demon เนี่ย แต่มันต้องถือหมอดูด้วยฮูดูมันต้องถือฮูดูตุ๊กตาตุ๊กตายางทุย ตายเดี๋ยววะ หลับไป มีอะไรไหมไม่มี บูดูเอ้ย บูดูอุ้ย เกือบ โอเค จิ้มจุ่ม ไม่เจอตัวอะไรเลย อยากเจอวูดูแล้วอยากตบมันแล้วอยากตบบอสแล้ว มันก็ระวังนะครับระวังเผื่อว่าคุณฆ่าอะไรอะ demon ที่มันมีวูดูแล้วพอดีตกลงไปในลาวา แล้วคุณยังไม่ตั้งตัว ระวังไว้ด้วยนะครับ คุณต้องตั้งสติไปทุกเมื่อครับ โอเคขึ้นไปหมด ตาย เฮ้ยจอวูวอวอ fucking ไม่ได้เจอวูดูว่า วูดู เฮ้ยเจอ demon แล้วแต่ยังไม่เจอวูดู demon มึงถือวูดูหน่อยได้ไหม ช่วยถือวูดูหน่อยได้ไหมเอามึงมาอีกอะไรนะแม่งไม่มีวูดูด้วย วูดูหน่อยได้ไหมจะถือวูดูหน่อยได้ไหม แม่งก็ไม่ถือเลยวูดูแม่งเอาวูดูไปไหนกันหมดวะ ข้างล่างก็ demon อย่างเงี้ยแม่งจนไม่ถือวูดู ถือวูดูสักหน่อยก็ไม่ได้ วิ่งกันมามึงขึ้นมามันก็ ทำเอง อ่าฮะ วูดูแม่งยังไม่ได้เลย วูดูไอ้นี่เก็บไปก่อนดีกว่า ทิ้งไปต้องเก็บไว้ก่อนเอ้ยแม่งเอ้ยแม่ง ลงลาง สกิด ไม่มี อันนี้ ไม่เจอวูดูว่า demon ถือวูดูอะ ถือหมอดู หมอดูแม่งเมฟขนาดนั้นเหรอแม่งให้ demon ถือ หมอดูแม่งเสกหมอดูแม่งเสก demon มาโอ้โห ไม่มี ไปสุด map เลยดิมันจะมีหรือเปล่าไปสุด map ก็ไปด้านก็สุดด้านซ้ายต่อ ถ้ามันไม่มีนะ โอ้คลิปนี้แม่งยาวอ่ะ ยาวหรือสั้นวะไม่รู้ว่ายาว โอ้ย โอ้ยเดอะคูดแมนกูยังไม่ได้แคด ช่างมันเดอะคูดแมน โอ้ย เดี๋ยวค่อยแคสกันเดอะคูดข้างบนมันมีอะไรวะ ข้างบนมีอะไรข้างบนมีอะไรข้างบนมีอะไร มีอะไรมีอะไรข้างบนข้างบนโอ้ควายแม่งยิงอะไรวะ เฮ้ย demon นี่ไง demon ถือบูดู มันหน้าตาจะเป็นอย่างนี้มันจะถือดูบูดูไปที่ขาคุณต้องข้ามมาเลย มันก็จะ drop บูดูมาให้เรานะครับทิ้งกันไปดีวะ ทิ้งกระสุนไปว่ะ มันจะ drop มาให้นี่ มันเขียนว่าไกด์วูดู คุณก็โยนเอามันครับโยนลงลาวาเลยครับ เสร็จแล้วไกด์ก็จะตายเลยครับแต่แค่บอสมันก็จะอัญเชิญออกมาแล้วก็ยิงไปที่ปากครับ หรือว่าที่ไหนก็ได้ครับให้โดนลูกตาหรือปากก็ได้ครับ คุณก็ยิงไปเลยครับโอ้ยแมวมันเตี้ยเกินมันเตี้ยเกินมันเตี้ยเกิน แบบมึงมาช้าๆดิ ยิงปาก ยิงปาก โอ้โอ้โอ้เย็ดเย็ด ยิงปากมันครับยิงปากยิงตามก็ได้ครับเพราะผมยิงเน้นยิงปากครับยิงตามมันก็ ยิงตายิงตายิงตาตาบอดไปดิวะตาไม่บอดวะ มันก็ยิงเลเซอร์มาให้แล้วครับซึ่งเลเซอร์มันก็จะไม่แรงเลยครับเพราะผมใช้ชุดเกราะเมฟมาก โอ้แม่งโดนเด้งแม่งเด้ง แล้วพอมันตายแล้วอุ้ย พอมันตายแล้ว แป๊บหนึ่งของที่มัน drop ของที่มัน drop ก็มีแค่นี้ครับ เอ้ยอะไรวะข้างนั้นอ่ะเอ้ยมันเคยเห็นว่าแม่งทิ้งของอะไรอะไรวะ ระเบิด มันก็จะ drop ปืนมาให้เราด้วยครับ ปืนนี้ครับ อุ้ยแม่งโอ้ยยิงโคตรรัวโอ้แม่งยิงรัวอยู่แม่งยิงรัวอยู่ แล้วก็มันก็จะ drop นี่มาให้ครับ มันเก็บวะ ทิ้งไปมันก็ drop นี่มาให้เพื่อมันก็คือ ค้อนนั่นเองงั้นสอยต้องขอสวัสดีค่ะต่อไปก็คือบอส skeleton เหล็กนะครับต่อไปก็แล้วก็ต่อด้วยเอ้ย เฮ้ยดิ ต่อไปก็คือนั่น บอสมังกรแล้วก็ต่อด้วย skeleton เหล็กก็ต่อด้วยเดททอยคือจุด N See you.